ดวงรายเดือนตามราศี ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราศีกรกฎ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม การงาน คุณจะมีความอึดอัดในเรื่องงานมากขึ้น ต้องระวังว่าจะถูกกดดันบางอย่าง หรืออาจถูกลดความสำคัญลงไป ทำให้คุณรู้สึกน้อยใจหรือเครียด แต่ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อให้ดีที่สุด หรือในช่วงเดือนนี้อาจมีแต่คนวิ่งเข้าหาให้ช่วยแก้ปัญหามากขึ้น การเงิน ในเดือนนี้คุณจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ต้องระวังเรื่องของการช้อปปิ้งออนไลน์ หรืออยู่ๆก็มีเรื่องให้ซื้อ หรือให้จ่ายเข้ามาไม่เว้นแต่ละวัน ส่วนรายรับยังคงเข้ามาแบบปกติ อาจทำให้คุณเริ่มเครียด หรือรู้สึกตึงเรื่องเงินประมาณหนึ่ง ความรัก สำหรับคนโสดแล้ว ในเดือนนี้คุณอาจได้กลับไปคุยกับคนเก่าๆ เช่น แฟนเก่า หรือคนคุยเก่า เพื่อนเก่า อาจวนกลับมาสานสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราวอีกครั้ง ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้ต้องระวังความเบื่อหน่ายกัน อาจจะพากันเดินทาง พากันไปเที่ยวเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศก็จะดีค่ะ สุขภาพ ชาวราศีกรกฎให้ระวังปัญหาเรื่องการย้ำคิดย้ำทำ การคิดวนเรื่องเดิมซ้ำๆ ทำให้ปวดหัว สมองไม่ปลอดโปร่ง ราศีสิงห์ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน การงาน ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์โดนยื่นอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ทำ รวมไปถึงอาจได้รับตำแหน่งหรือหน้าที่ที่ดีมาให้ แต่ต้องระวังว่าเดือนนี้งานจะหนักสำหรับคุณมาก จนอาจจัดเวลาไม่ค่อยได้ และหากใครที่กำลังหางานใหม่ในช่วงเดือนนี้จะเป็นช่วงที่ดีในการได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาสำหรับคุณค่ะ การเงิน คุณจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนรอบข้าง หรือคนในครอบครัวเข้ามา นอกจากนี้อาจมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณมากขึ้น ในเดือนนี้รายรับอาจไม่ได้ตามที่คุณคิดไว้สักเท่าไหร่ หากใครที่กำลังรอเงินอะไรอยู่ อาจได้ช้ากว่ากำหนดค่ะ ความรัก สำหรับคนโสด ในเดือนนี้อาจมีคนเข้าหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัว และเขาก็จะออกไปในเวลาอันรวดเร็วด้วยเช่นกัน ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ หรือการคุยกันด้วยคำพูดที่รุนแรง อาจทำให้มีปัญหาในความน้อยใจตามมาได้ สุขภาพ ชาวราศีสิงห์ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับก้อนเนื้อ หรืออาการอะไรที่มีการกระจายได้ค่ะ ราศีกันย์ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม การงาน ในช่วงเดือนนี้งานของคุณจะหนักมากขึ้น อาจต้องระวังหัวหน้าหรือผู้ใหญ่ไม่ค่อยพอใจงานของคุณสักเท่าไหร่ มีเรื่องมาให้แก้อยู่เรื่อยๆ นอกจากนี้คุณอาจต้องคอยทำตามคำสั่งมากกว่าการทำงานให้ไปในแนวทางที่คุณต้องการ ซึ่งค่อนข้างสร้างความอึดอัดให้คุณอย่างมากในช่วงเดือนนี้ค่ะ การเงิน ในเดือนนี้คุณจะมีค่าใช้จ่ายมาจากหลายทาง โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายจากบุตร บริวาร หรือคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามา ให้ระวังจะหมุนเงินไม่ทัน หรือหนี้สินในช่วงเดือนก่อนๆ เข้ามาเป็นภาระมากขึ้น ทำให้คุณต้องคิดก่อนใช้มากขึ้นในเดือนนี้ ความรัก สำหรับคนโสดแล้ว ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่อายุพอๆกันเข้ามา แต่ต้องระวังว่าเขาอาจมีคนคุยอื่นอยู่ได้ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในเดือนนี้คนรักของคุณอาจยุ่งไม่ค่อยมีเวลาให้ หรือเขาอาจต้องเดินทางไกลไปทำงานที่ไกลๆ ทำให้ไม่ค่อยได้เจอกัน สุขภาพ ให้ระวังเรื่องการดื่มน้ำน้อย หรือมีปัญหาเกี่ยวกับช่วงลำคอราศีตุล สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน การงาน ในเดือนนี้คุณจะมีเรื่องเข้ามาให้แก้ปัญหาอยู่เรื่อยๆ ที่ทำงานมีการปรับโครงสร้าง หรือมีการปรับปรุงอะไรบางอย่าง ที่ส่งผลมาถึงตัวคุณได้ นอกจากนี้ต้องระวังหัวหน้าหรือผู้ใหญ่ฟันคำสั่งบางอย่างลงมา อาจไม่ถูกใจคุณ แต่ก็ต้องทำตามไปก่อน การเงิน ในเดือนนี้คุณต้องคอยควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดี รวมไปถึงต้องวางแผนก่อนใช้จ่ายให้มากขึ้น เพราะช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนอาจมีเรื่องให้จ่ายมากกว่าที่ผ่านมา นอกจากนี้ต้องระวังการจ่ายตามอารมณ์ทำให้เงินช็อตได้ค่ะ ความรัก สำหรับคนโสด ในเดือนนี้คุณอาจได้เจอคนเข้ามาจากทางไกล หรือมาจากทางออนไลน์ได้ แต่อาจต้องระวังเรื่องของรักสามเศร้าเอาไว้ให้ดี ส่วนคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ต้องระวังการผิดใจกัน และทะเลาะกันเป็นเวลานาน สุขภาพ ชาวราศีตุลให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ หรือการสะดุดล้มกระทันหันค่ะ ราศีพิจิก สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม การงาน ในเดือนนี้คุณจะอึดอัดกับงานมากขึ้น หรืองานของคุณจะค่อนข้างรัดตัว ทำให้ในเดือนนี้คุณแทบไม่สามารถขยับไปไหนได้มากนัก และจะมีคนแนะนำงานใหม่ๆ หรือเข้ามาจ้างงานคุณมากขึ้น คุณเองก็เลือกที่จะรับไว้ทุกอย่าง เนื่องจากคุณต้องการความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น การเงิน เดือนนี้คุณจะยังมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวอยู่ แต่การเงินของคุณก็ยังคงมีเข้ามาเรื่อยๆ ถือว่าอาจยังไม่ได้ลำบากเรื่องเงินมากนัก ยังไงก็ตาม คุณก็อาจจะยังไม่ได้เหลือเงินเก็บมากเท่าที่คุณคิดเอาไว้ อาจทำให้รู้สึกเซ็งๆอยู่บ้าง ความรัก สำหรับคนโสด ในเดือนนี้อาจมีคนเก่าๆที่เคยคุยกลับเข้ามาในชีวิต หรืออาจมีแฟนเก่า อาจจะอยากเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณในเดือนนี้ได้ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ให้ระวังความสัมพันธ์ อาจนิ่งไปจากเดิมอยู่บ้าง ต่างคนต่างมีหน้าที่ให้รับผิดชอบ แต่ยังคบกันได้อยู่ค่ะ สุขภาพ ชาวราศีพิจิก ระวังเรื่องความเครียด มีเรื่องให้ไม่สบายใจเรื่อยๆ จนเกิดเป็นอาการคิดมากค่ะ ราศีธนู สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม การงาน ในเดือนนี้งานของคุณจะทับถมเข้ามามากกว่าที่ผ่านๆมา อาจมีอะไรให้ทำหลายอย่างจนแทบจัดระเบียบเวลาไม่ถูกว่าควรทำอะไรก่อนหรือหลังดี นอกจากนี้อาจจะมีการยกเลิกหรือเปลี่ยนแปลงเรื่องงานบางอย่างในเดือนนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ การเงิน เดือนนี้คุณจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกค่อนข้างมาก ให้ระวังเรื่องของการจ่ายจุกจิกจนไม่ทันดูยอดในบัญชี รู้ตัวอีกทีอาจเหลือไม่เท่าไหร่แล้ว นอกจากนี้คุณจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นที่ตัวของคุณเอง หรือบ้านที่อยู่อาศัย ความรัก สำหรับคนโสดแล้ว เดือนนี้อาจมีคนไกลหรือชาวต่างชาติเข้ามาสนใจ อยากสานสัมพันธ์กับคุณได้ แต่ต้องระวังว่าจะเป็นความสัมพันธ์เพียงแค่ชั่ววูบ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้อาจมีการเดินทาง หรือพากันเดินทางไกล เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศความสัมพันธ์ได้ สุขภาพ ชาวราศีธนูให้ระวังปัญหาเรื่องของน้ำหนัก หรือการควบคุมอารมณ์บางอย่างไม่ได้ไว้ด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Wow Story ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ